ไปเอาอะไรเราคราวนี้
ตอนนี้อยู่เส้นชัยนะครับ
เย้ถึงแล้ว
กับกับป้านะครับลุงกับป้า หาไปรับเหรียญด้วยกัน はいはい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้กำลังจะไปวิ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าสถานีรถไฟ คาวากุจิโกะนะครับ เรากำลังจะไปวิ่งฟูจิซังมาราธอนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้า block start นะครับ <laughs> ลิ้นแข็งแล้ว block start entrance วันนี้ elite เรานะครับ start block ไหนนะครับ
บล็อกเอ
โอ้โห sub อะไรนะ sub สาม sub สาม sub สี่อ๋อ sub สาม ไอ้มาราธอน sub สามนะครับ はいโหฟูจินะครับ ฟูจิครับ อาริกาโต โหวิวสุดยอดครับ วิวสุดยอดเลยครับ ฟูจิซัง
แม่วิ่งอยู่ข้าง
这前面是个 U 靠吗？
ฮะ
前面是个 U 靠吗？
对，要在前面鱼塘前面。はい、おはよう。はい、ありがとう。ありがとうございます。
はい、頑張って。ここからずっとね。
はい。こんにちは。ありがとうございます。はい、どうぞ。ありがとうございます。
ไม่ต้องรีบ あ、じゃあ、これどっかに連れてっちゃいます。
梅干し。
ไม่เค็มありがとうございます。
เอาไหม
ฮะ อะไรเลย มานะนะ อร่อยไหมครับกินได้เต็มที่นะครับไม่เวลาเลย สับปะรด ว้าว วิวก็สวย คนวิ่งก็สวย อีลิทนะครับวันนี้ อีลิทของเราเอง ありがとうございます。กิโลเมตรที่สี่สิบครับ ชี้ให้หน่อยดูสิ โอเค อีกสองกิโลเมตรสุดท้าย くださいます。
ナイスラン、おかえりなさい。
เข้าเส้นชัยแล้วครับ
さあやりきった自分褒めて万歳でフィニッシュ。
ตอนนี้อยู่เส้นชัยนะครับ
ถึงแล้ว
กับกับป้านะครับลุงกับป้า หาไปรับเหรียญด้วยกัน ให้ เอเตสมาสให้เอสมาส ได้เหรียญได้เหรียญ ให้เด็กให้เหรียญ เอาเด็กให้เหรียญให้ ให้ ให้อาริโตสมาสให้สมาสมาส ให้
อาริกาโต
อาริโตสมาส
ได้ผ้าไหม
ได้สิ はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。